เวฟ2021อาเจียงสู้กี่เมื่อไหม ช่างถามหน่อยสิ ฮัลโหล เอาช่างถามเจ้าของหน่อยครับว่ารถนี้จะทำอะไรครับ ถามสิ
รถนี้จะทำอะไรครับรถนี้
ใส่ดำครับ
ใส่ดำไง
ครับ
ทำไมล่ะ ทำไมมันเท่
ครับมันเท่ครับ
อ๋อมันเท่ โอ้ตายแล้ว
<laughs> ช่างว่าตายแล้วช่างว่าตายแล้ว
คนมีดิสก็อยากมีดำคนมีดำก็อยากเป็นดิสครับ ปวดหัว
วันนั้นคนมีดำก็มาใส่ดิสใช่ไหมช่าง
อยากเป็น
ไอ้คันนี้มีดิสก็มาใส่ดำอุ้ย ช่างว่าปวดหัว โอเคครับในเมื่อลูกค้าต้องการนะครับ เราจัดให้ได้เสมอ ความจริงก็สวยอยู่แล้ว แต่ธรรมดาของคนนะครับ รื้อไม่ธรรมดานะครับนี่ ถอดเยอะ เจ้าของบอกว่าค่าแรงเท่าไหร่ไม่ว่าเพราะว่าอยากได้ดำมาก เมื่อคืนนอนหลับไหม <laughs> อยากได้เกิน นะในที่สุดได้ดำ เสร็จจะเป็นยังไงครับคอยดูนะ เจ้าของจะดีใจหรือเสียใจ เอาละครับในที่สุดเจ้าของรถก็สมหวังนะครับ นี่นะครับเตี้ยสุดๆจม โคตรจม แล้วเวลาเบรกก็ระวังด้วยนะครับเพราะมันจะไม่ค่อยอยู่ แต่ตอนดิดก็ต้องระวังถ้าทิ่มใช่ไหม สรุปแล้วก็ สวยงามนะครับย่นพอดูได้ ส่วนด้านหน้าก็ สมใจนะครับเป็นดำ ชอบไหมครับ
ชอบครับ
<laughs> ขับดูหน่อยที่รอบหนึ่งแล้วว่าจะเป็นยังไงแล้ว ว่ารับได้ไหมชึ่งช่างแย่ไหม
ช่างนับร้อยครับ
ครับผมนับรอนี่
นับร้อย
ไม่ใช่รวมนี่นับรอเลยว่ากี่บาท เอาละครับให้ทดสอบเบรกนะครับว่าจะขนาดไหน เอาเบรกพออยู่ไหมครับ
อยู่ครับ
โอเค ถึงไม่อยู่ก็ต้องว่าอยู่นะครับเพราะเราชอบ <laughs>